สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show นะคะ กับพวกเราทั้ง 3 คนคุณเป้ คุณเอกและดิฉันโอค่ะ
ครับ
เมื่อวานวันมาฆชาบูไม่ใช่ วันมาฆ
มาฆบูช
หิว
บูชา
า
หิวใช่ไหม
ดิฉันหิวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีก๋วยเตี๋ยวยูลูกชิ้นปลา
อ๋อ
มาเสิร์ฟในรายการ เราก็เลยเกิดอาการจะชาบูเลยไม่ใช่ จริงๆต้องวันมาฆบูชานะคะ
เออ
ครับ
ค่ะได้ไปทำบุญไหว้พระที่ไหนกันบ้างคะ คุณเอกคุณเป้ได้ไปไหม
อืม
ไปมาครับก็ไปเวียนเทียน
โอ้โหของผมนี่ตามคอนเซปต์ของคุณโอเลยนะ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
ไปชาบูมา
ก็ดีท้องต้องอิ่มก่อนถึงจะทำบุญอย่างมีความสุข
เออ
ใช่ค่ะ
สบายใจ
แต่เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมทางศาสนานะคะ ในช่วงวันมาฆบูชาค่ะ
ครับ
นั่นก็คืองานบูชาดาวนพเคราะห์นะคะ ประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์อนัมนิกายหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะซึ่งถือปฏิบัติมายาวนานถึง
อืม
187 ปี ซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมนำในการประกอบพิธีนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ คุณเอกคุณเป้ก็คือดร.คฑาชินบัญชรของพวกเรานั่นเองนะคะ
ครับ
โดยงานนี้นะคะจะจัดตั้งแต่วันที่ 25-28 กุมภาค่ะ ซึ่งก็คือพรุ่งนี้ค่ะ ณ วัดเขตนาบุญญาราม จังหวัดจันทบุรีนะคะ ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาแก้ปีชงตามความเชื่อในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชานะคะ แต่ปีนี้ค่ะจัดอย่างเรียบง่ายไม่มีขบวนแห่ดาวนพเคราะห์ทั้ง
อืม
9 นะคะเนื่องจากเน้นในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด
ครับ อ่าใช่ใช่
-19 ภายในงานค่ะ จัดให้มีพิธีทำบุญกราบสักการะพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์และดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ร่วมจุดเทียนอายุวัฒนะนะคะและทำบุญพระเก่งเวียนเทียนรอบอุโบสถ ฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และประกอบพิธีแก้ปีชง ใครสนใจก็สามารถไปร่วมงานกันได้ตั้งแต่วันที่
อืม
25 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับแต่
ก็คือมีเวลาวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมฮะวัดเขตนาบุญญาราม
อีกหนึ่งวันใช่
จันทบุรี
จันทบุรีเอ๊ะคุณเอกเคยไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปมา
ใช่ไหมพิธีนี้เลยนะ
เมื่อปีที่แล้วพิธีนี้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกปีนี้ก็คงจัดในลักษณะของเพื่อเป็นการป้องกันโควิด -19 ด้วยนะครับ
อืม
ไปทำบุญกันได้คือวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่เขาจะมีพิธีบูชาดาวเลย
อ๋อ
คืองานเนี่ยจัดหลายวันแต่ว่าพิธีบูชาดาวนี่ก็คือวันพรุ่งนี้อาจารย์คฑาท่านไปทุกปี
อืม
นะ